พาไปกินเซตอาหารโต๊ะจีนที่คุ้มที่สุด จ่าย 1,890 บาทได้อาหาร 9 อย่าง สามารถเลือกเป็ดปักกิ่งหรือเป็ดกีต้าร์ทำสดได้ 1 ตัว และที่คุ้มไปกว่านั้นคือสั่ง 1 เซตจะกินกี่คนก็ได้ไม่จำกัดจำนวนเลยค่ะ แล้วอาหารก็คือชามใหญ่ทำร้อนๆทุกเมนู ร้านชื่อว่าซัวเถาบางรัก ร้านตั้งอยู่ที่ถนนวงแหวนอุตสาหกรรมก่อนทางขึ้นสะพานภูมิพล1ฝั่งสุขสวัสดิ์เลยค่ะ ที่หน้าร้านจะมีที่ให้จอดรถนะคะ ส่วนบรรยากาศภายในร้านจะเป็นห้องแอร์ จัดบรรยากาศเป็นโต๊ะๆเหมือนนั่งกินโต๊ะจีนเลยค่ะทุกคน ส่วนเมนูอาหารนะคะ จะมีทั้งแบบจานเดียวแล้วก็แบบเป็นเซต ถ้าแบบเป็นเซตนะคะ จะต้องจองกับทางร้านก่อนเข้ามาทาน ซึ่งวันนี้นะคะแพรทานเป็นราคาเซต 1,890 ในเซตจะได้เป็ดปักกิ่งหรือเป็ดกีต้าร์1ตัวนะคะ และตอนนี้นะคะเขากำลังทำเป็ดปักกิ่งกันอยู่ค่ะ โดยใช้น้ำมันร้อนๆนะคะ ราดชโลมไปที่ตัวเป็ดเพื่อให้หนังเป็ดกรอบ เสร็จแล้วก็จะนำเป็ดออกมาแล่หนังเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย แล้วจากนั้นนะคะก็จะเอาไปเลาะเศษเนื้อกับไขมันใต้หนังเป็ดอีกทีนึง 1ตัวคือได้หนังเยอะมาก ส่วนเนื้อเอาไปทอดกระเทียมได้นะคะ แต่ถ้าไม่ทานเป็ดปักกิ่งสามารถเลือกเป็นเป็ดกีต้าร์แทนก็ได้ ซึ่งเป็ดกีต้าร์ของที่ร้านนี้นะคะ จะมีเนื้อเป็ดด้วยไม่ได้มาแต่หนังเปล่าๆนะคะ ร้านซัวเถาเปิดทำโต๊ะจีนมานานกว่า 50 ปี ดังนั้นเรื่องรสชาติไว้ใจได้เลยค่ะ หลังจากที่เอาน้ำมันราดจนเป็ดหนังกรอบเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะนำมาแกะโครงเหล็กออก แล้วก็เลาะกระดูก เสร็จแล้วก็ทาซอสที่หมักเครื่องปรุงค่ะ จากนั้นก็จะเอามาสับเป็นชิ้นๆให้เรา แต่ถ้าใครสั่งแบบเซตแล้วอยากทานเป็ด 2 อย่างนะคะ ก็สามารถสั่งเมนูเป็ดเพิ่มได้ ที่ร้านคิดเมนูละ 599 บาทต่อเป็ด 1 ตัวค่ะ สรุปแบบง่ายๆนะคะ ใครชอบเป็ดหนังบางกรอบก็คือสั่งเป็ดปักกิ่ง แต่ถ้าชอบมีเนื้อหน่อยนะคะ แพรแนะนำให้สั่งเป็ดกีต้าร์ได้เลย เป็ดหนึ่งที่จะเสิร์ฟมาพร้อมกับเซตแผ่นแป้งกับชุดผักนะคะ 1 ตัวคือแบ่งกันทานได้หลายคนเลยค่ะเซตนี้ และตอนนี้อาหารที่สั่งทั้งหมดก็มาถึงแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะแพรสั่งเมนูเป็ดมาลองเพิ่มด้วยนะคะ คืออยากลองชิมทั้งสองแบบเลย ตัวแรกนะคะจะเป็นเป็ดปักกิ่งที่แล่มาแต่หนังล้วนๆ ส่วนวิธีการทานนะคะ เราก็เอาหนังเป็ดมากินคู่กับแผ่นแป้งใส่ต้นหอมแตงกวาแล้วก็พริกลงไป เสร็จแล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปช่ำๆ จากนั้นก็ม้วนแล้วก็เอาเข้าปากได้เลยค่ะ แนะนำว่าอย่ากินหนังเป็ดเปล่าๆนะคะ ให้กินคู่กับแป้งแล้วก็ผัก จะได้ไม่รู้สึกเลี่ยนเกินไปตอนทานค่ะ จัดเป็ดปักกิ่งเสร็จนะคะ ก็มาดูเป็ดกีต้าร์กันต่อ ตอนที่คีบขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นเนื้อเป็ดแบบนี้เลยค่ะ วิธีทานก็คล้ายกันเลยนะคะ เอามากินคู่กับแผ่นแป้งใส่ผักราดน้ำจิ้ม ส่วนตัวแพรว่าเป็ดกีต้าร์รสชาติแอบคล้ายๆหมูหันเหมือนกันนะคะอาจแค่ว่าไม่มีมันโถ แต่ถ้ามากินซ้ำอีกรอบแพรก็จะสั่งเป็ด2อย่างค่ะ เพราะว่าอร่อยทั้ง2แบบเลย ส่วนเมนูต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นซุปกระเพาะปลาน้ำแดง แต่ถ้าใครไม่ชอบทานกระเพาะปลานะคะ จะสั่งเป็นซุปเป่าฮื้อสดแทนก็ได้ เซตนี้คือได้กระเพาะปลามาแบบชามใหญ่ๆเลยนะคะ กระเพาะปลาชิ้นใหญ่มาก 1 ชามตักแบ่งทานกันได้ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ตัวรสชาติซุปกลมกล่อมดีนะคะทำใหม่ชามต่อชามเลย และในเซตนี้นะคะจะมีเมนูออเดิร์ฟให้เลือก 2 อย่าง แพรสั่งเป็นกระเพาะปลาผัดแห้งกับขนมจีบหมูมาค่ะ แต่ถ้าใครไม่ทาน 2 อย่างนี้นะคะ จะสั่งเป็นยำแมงกะพรุนน้ำมันงาหรือกล้วยบะทอดก็ได้ ตอนนี้พี่เขากำลังผัดกระเพาะปลาผัดแห้งอยู่นะคะ หอมมากๆเลยค่ะทุกคน แถมวิธีการผัดก็คือยั่วน้ำลายมากดูไปหิวไปเลยค่ะ ซึ่งเมนูออเดิร์ฟของที่ร้านจะเสิร์ฟมาเป็น 2 อย่างรวมจานแบบนี้เลย อย่ารอช้าค่ะ เดี๋ยวอาหารจะเย็นซะก่อน มาเริ่มจากกระเพาะปลาผัดแห้งกันก่อนนะคะ กระเพาะปลาผัดแห้งรสชาติดีมาก กินคู่กับขนมจีบหมูโรยกระเทียมเจียวกับกรอบๆอร่อยลงตัวเลย ส่วนผัดหมี่ฮ่องกงก็ผัดออกมาได้เส้นฉ่ำดีนะคะ ไม่แฉะไม่เละหอมกลิ่นไหม้กระทะ และในเซตนี้นะคะ สามารถสั่งเมนูตุ๋นยาจีนได้หนึ่งอย่าง แพรสั่งเป็นซี่โครงอ่อนตุ๋นยาจีนมานะคะ เนื้อซี่โครงหมูนุ่มมาก ให้เห็ดหอมกับเยื่อไผ่มาเยอะเลยค่ะ ส่วนเมนูปลากระพงในเซตนะคะ จะมีทั้งแบบนึ่งซีอิ๊วกับแบบทอดราดน้ำปลา วันนี้แพรสั่งเป็นกระพงนึ่งซีอิ๊วมานะคะ ปลากระพงตัวใหญ่เลยนึ่งซีอิ๊วมาเนื้อนุ่มๆ ตัวซอสรสชาติกลมๆ และอาหารคาวเมนูสุดท้ายนะคะ เป็นเมนูกุ้ง วันนี้แพรสั่งเป็นเมนูกุ้งทอดราดซอสมะขาม กุ้งสดเนื้อเด้งตัวซอสรสชาติดีอร่อยเลยค่ะ และในเซตจะมีของหวานให้เลือกหนึ่งเมนูด้วยนะคะ วันนี้แพรสั่งเป็นเผือกทองคำเป็นไส้เผือกเนื้อเนียนคลุกกับเม็ดก๋วยจีทอดกรอบ และนอกจากเซตที่แพรทานไปนะคะ ที่ร้านยังมีชุดอาหารโต๊ะจีนอีกหลายราคาให้เลือกเลยค่ะ สมมุติว่าถ้ามากันไม่เยอะนะคะ จะมีเซตเล็กได้อาหาร 7 อย่างราคาแค่เซตละ 550 และถ้าอยากทานเมนูเป็ดเพิ่มนะคะ ก็สามารถมาซื้อที่หน้าร้านได้เลยค่ะ และเมนูแบบเซตเล็กที่แพรสั่งมาทานนะคะ วันนี้มีข้าวผัดอย่างโจ ผักบุ้งฝอยไฟแดง เป่าฮื้อสดเจียนคะน้าน้ำมันหอย กระเพาะปลาน้ำแดง ไก่บ้านตุ๋นยาจีน ส่วนของหวานแพรสั่งเป็นพุทราทอดค่ะ และทุกเมนูเซตสามารถสั่งเดลิเวอรี่ได้ด้วยนะคะ ร้านซัวเถาบางรักเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มไปลองกันดูนะ